สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของคุณป้าคนหนึ่งนะคะ ซึ่งแกก็มี สามีนะคะ หรือมีผัวเป็นชาว อเมริกันนะคะ เป็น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 แต่งงานอยู่ประเทศอเมริกานะคะ แล้วก็แฟนของป้าเนี่ยก็คือเขามีอู่ซ่อมรถเป็นของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือเขามีโรงซ่อมรถนะคะเปิดธุรกิจเป็นอู่ซ่อมรถขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นของตัวเอง แล้ว แฟนของคุณป้าเนี่ยเขาคือค่อนข้างมีฐานะ พอแต่งงานกับคุณป้าเสร็จแล้วเนี่ยก็คือคุณป้าอยากจะเปิดร้านอาหารไทย แฟนป้าก็เปิดร้านอาหารไทยให้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าลงทุนให้ แล้วก็ให้ป้าเนี่ยทำกิจการเป็นของตัวเอง ปรากฏว่าที่ที่คุณป้าทำเปิดร้านอาหารเนี่ยก็เป็นที่แหล่งที่มี ที่เป็นชุมชนนะคะ แล้วก็มีแหล่งเป็นคนทำงาน คุณป้าก็เปิดกิจการได้ด้วยดีมาตลอด คุณป้าแกมีลูกสองคนนะคะ ซึ่งลูกทั้งสองคนเนี่ยก็อายุประมาณ สามสิบสี่ หรือ สามสิบห้า นะคะ ก็เรียกว่าคุณป้าเนี่ยก็อยู่ประเทศอเมริกาเป็นระยะเวลานานนะ คุณป้าเนี่ยแกก็มีลูกน้อง ลูกน้องที่ร้านอาหารไทยเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนไทย แล้วก็มีคนหมุนเวียนเข้าออกตลอดเวลา คุณป้าก็จะทำงานเองซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าลูกน้องจะเจ็บจะป่วย คุณป้าแกก็ standby ตลอดนะคะ ทำงานวันละหลายๆชั่วโมง แฟนของคุณป้ามีกิจการเป็นของตัวเองก็เหมือนกันนะคะ บางทีก็ไม่ได้กลับบ้าน บางทีก็ต้องนอนที่อู่ซ่อมรถนะคะ เพราะว่าแกก็จะเป็นคนที่ขยันแล้วก็ทำงานเองโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอนเนี่ยก็คือก็นอนแยกห้องกัน แล้วป้าก็คือเป็นคนที่เชื่อใจแฟนมาโดยตลอด เวลาที่พูดเล่นพูดหัวกับลูกน้องเนี่ยพูดเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเนี่ยคุณป้าแกก็จะพูดเสมอว่าป้ากับลุงเนี่ยมันถึงวัยแล้วนะคะ เพราะว่าลูกเต้าก็โตหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่ว่าเรื่องนี้มันไม่มีนะ ป้าแกก็จะพูดตลอดเลยว่าผัวป้าเนี่ยเรื่องเซ็กน่ะหมดแล้ว ป้าก็เรื่องเซ็กหมดแล้วนะคะนะคะ ป้าแกเนี่ยแกก็ให้ลูกสาวเนี่ยมาช่วยทำบัญชี เพราะว่าแกไม่ได้เป็นคนมีความรู้อะไร ส่วนลูกสาวเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่โตที่อเมริกา ก็คือจะมีความรู้เรื่องเอกสารเขียนอ่านออกได้นะคะ วันหนึ่งลูกสาวป้าเนี่ยก็เลยรับเด็กอายุประมาณก็ไม่เด็กนะคะ ประมาณเอ่อสามสิบ สามสิบห้านะคะ ก็คือรุ่นราวคราวเดียวกับลูกสาวป้าเลยประมาณสามสิบห้าปี ก็รับเข้ามาทำงาน เด็กคนนี้จะมีอุปนิสัยไม่ค่อยพูดเฉยๆ เวลาพูดจาก็จะมีสัมมาคารวะ ชอบทำบุญ แล้วก็เป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดี ขยันทำงาน แล้วก็เก่งในการทำงานนะคะ ก็เลยรับเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อก็ให้อยู่ชั้นชั้นล่างของบ้านลูกสาวป้า ก็คือหมายถึงว่าเช่าเช่าบ้านลูกสาวป้าอยู่นะคะ เพราะว่า ลูกสาวเนี่ยก็เหมือนกับแบบว่าถูกชะตากับเด็กคนนี้ก็เลยให้ให้อาศัยอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นเป็นคนไทยนะคะเป็นเด็กที่เอ่อหนิมหนิมติ๋มติ๋มเวลาพูดก็จะนิ่มนวลนะคะเวลาพูดเนี่ยก็คือจะไม่มีเสียงกระโชกโฮกฮากนะคะแล้วนิสัยก็คือเป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ สวดสวดมนต์เช้าเย็นอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็คือเป็นเป็นสายบุญว่าอย่างนั้นเถอะต่อมาวันหนึ่งอ่ะ สามีป้าเนี่ยก็มาคุยกับป้าว่า มีพนักงานที่ร้านเนี่ยว่างๆบ้างไหมเพราะว่า คนที่ทำความสะอาดเนี่ยที่ที่ที่อู่ซ่อมรถเนี่ย ก็คือเขาลาออกไปก็เลยต้องการ ก็เลยต้องการคนทำความสะอาดในในออฟฟิศอะไรประมาณนี้แหละ ป้าแกก็เลยบอกว่ามีผู้หญิงเด็กไทยมาใหม่คนหนึ่งอายุสามสิบห้านะคะก็คือเขายังไม่ได้งานเต็มเพราะว่างานที่ร้านอาหารเนี่ยมันตอนนี้ก็คือมันยังเต็มอยู่แต่ว่าคนนี้เขามาเพื่อที่จะมาเป็นเอ่อเหมือนพนักงานชั่วคราวถ้าใครป่วยใครเจ็บอย่างเงี้ยก็คือให้ให้มาแทนนะคะป้าก็เลยเสนอเด็กคนนี้ไปแต่แล้วเนี่ยพอทำงานพอเด็กคนนี้เข้ามาทำงานได้ประมาณสักเอ่อหนึ่งปีนะคะก็คือเกิดมีปัญหาเงินในร้านอาหารเนี่ยก็คือหายค่อนข้างบ่อยป้าเองก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเงินมันหายบ่อยจังซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็ ก็ไม่ได้มีเรื่องราวว่าเงินในในร้านอาหารหายหรือว่าของหายอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีพอมันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นปั๊บเนี่ยคุณป้าเนี่ยแกก็ไม่ได้สงสัยเด็กคนที่มาใหม่นี้เลยนะคะก็ไปสงสัยคนนู้นมั่งไปสงสัยคนนี้มั่งแต่ตรวจสอบดูแล้วมันก็ไม่มีอพอมันหายนะคะพอเงินมันหายหนักๆเข้าเนี่ย ลูกสาวป้าเนี่ยก็เลยต้องหาวิธีแก้ไขนะคะ ก็คือต้องเอ่อต้องไปดูกล้องโทรทัศน์วงจรปิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องตรวจสอบเช็คทางบัญชีว่าเครื่องที่คิดเงินนะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเกิดหายบ่อยนักเข้านะคะวันนั้นเนี่ยลูกสาวป้าก็เลยทำงานที่ร้านอาหารนะคะป้าแกก็เลยกลับบ้าน กลับบ้านที่นี่แฟนป้าเนี่ยเขาก็อยู่ที่บ้านนั่นเพราะว่าลูกสาวเนี่ยก่อนที่มันจะมาทำงานก็บอกว่าป้าป้าอยู่บ้านนะแม่อืม ป้าแกก็เลยถือโอกาสว่าเออลูกสาวมาทำงานตรงนี้แล้วก็เลยหยุดนะเพื่อที่จะไปหาไปหาคุณลุงนะคะเพื่อไปกินกินข้าวกันหรือทำกับข้าวกันเพราะว่าคุณลุงอยู่บ้านเนาะ ปรากฏไปถึงบ้านคุณลุงไม่อยู่บ้านนะคะรถก็ไม่อยู่ ป้าแกก็เลยสงสัยว่าลุงไปไหนก็เลยตามไปหาก็เลยไปเปิดประตูเอ่อไปเคาะห้องลุงก็ไม่มีป้าแกก็เลยเปิดเปิดประตูเข้าไปนะคะ เปิดประตูเข้าไป ป้าแกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากสอดรู้สอดเห็นแต่มันมีโทรศัพท์น่ะวางอยู่ตรงที่นอนนะคะป้าแกก็เลยหยิบขึ้นมาดูแกก็เลยสุ่มรหัสนะคะ ก็สุ่มอยู่สามสุ่ม <laughs> ก็โทรศัพท์มันเปิดออก พอเปิดพออบพบมโนรีเท่านั้นแหละ ป้าถึงกับหงายท้อง โทรศัพท์เนี่ยมันเป็นของคุณลุงจริงๆนะคะ แล้วคุณลุงก็หายตัวไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ไม่รู้ว่าใครฆาตกรรมลุงไปหรือเปล่า แต่ป้าเนี่ยคือหัวใจแบบเต้นแรงมากรัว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 แบบเต้นแรงมาก ป้าช็อกเลยนะคะ ก็คือภายในโทรศัพท์เนี่ยป้าเขาเปิดไปดูที่ Messenger หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีข้อความใดๆทั้งสิ้น แต่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่รูปภาพค่ะ ป้าเปิดไปดูรูปภาพ เป็นภาพอ้าขา เป็นภาพเปลือยกาย เป็นภาพนม เป็นภาพเหมือนกับอยู่ในน้ำ แล้วก็ทำทำหวาดเสียวนะคะ แล้วก็เป็นภาพแบบเหมือนยกนมขึ้นมาแล้วบีบนมนะคะ เป็นภาพที่ส่อให้ถึงแบบว่าผู้ชายจะต้องเกิดอารมณ์ที่เห็น เห็นหมดเลยนะคะ เห็นจิมิจิมิเห็นหมดทุกอย่าง แล้วมีเยอะมาก ป้าเปิดดูป้าถึงกับช็อก และไอ้รูปภาพที่ป้าเห็นน่ะ ก็ไอ้เด็กคนนั้นแหละ ไอ้เด็กคนที่สายบุญ ไอ้เด็กคนที่มีหนุ่มๆอยู่ในอู่ซ่อมรถตามจีบนะคะ แล้วป้าเนี่ย แกก็เลยเปิดไปดูภาพล่าสุด ก็ภาพล่าสุดเนี่ยก็คือสองชั่วโมงที่แล้วนะคะ เป็นภาพผู้หญิงแล้วก็บีบนมขึ้นนะคะ บีบนมขึ้นอย่างเงี้ย บีบบีบนมขึ้นอย่างเงี้ย สองชั่วโมงที่แล้ว ป้าก็คาดเดาว่าสิ่งนี้แหละที่ทำให้ผัวของป้าหายสาบสูญไปจากบ้านนะคะท่านผู้ชม พอ พอหลังจากที่ป้าเนี่ย แกดูเสร็จแล้ว แกก็ปิดโทรศัพท์ไปเหมือนเดิม แกก็บอกว่าแกต้องนะโมตัสสะภะคะวะโต แกไม่รู้จะทำยังไง จะไปคุยกับลูกสาวตอนนั้นเลยก็ไม่ได้ แกก็เลยนั่งมาทำใจ แล้วเราก็เลยถามว่าแล้วป้าร้องไห้ไหมล่ะ ป้าบอกว่าตกใจแล้วช็อกมาก น้ำตาไม่มีสักหยดเพราะว่ามันตกใจ ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือป้านะแกคิดว่าผัวแกนะหมดแล้ว เรื่องเซ็กนะไม่มีแล้ว เรื่องเซ็กนะหมดเลย พอเช้ารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งป้าแกก็ใจเย็นลงนะคะ แต่ถามว่าใจแกสั่นไหม ใจแกก็สั่น ใจแกสั่นมากสั่นรัวเลย แกไม่รู้จะทำยังไง แกก็เลยไปบอกลูกสาวนะคะ แกก็เล่าบอกลูกสาว ลูกสาวแบบช็อกมาก ตกใจมาก ลูกสาวป้าเนี่ยก็เลยบอกว่า แม่ เอ่อ เราเลี้ยงงูเอาไว้ที่บ้าน แต่หนูก็สงสัยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เราเราต้องหาหลักฐาน เราต้องใจเย็นนะแม่ป้าก็เลยคิดว่าเออเราต้องใจเย็น ไอเด็กคนเนี้ยที่อายุสามสิบห้าที่ทำงานอยู่ในร้านป้าเนี่ย ก็คือเขาจะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ เอ่อสามอาทิตย์ ก็คือหลังจากที่เอ่อไอ้น้องคนนั้นมันเดินทางไปเมืองไทย ลูกสาวป้าก็เลยเอากุญแจบ้านมาไขเพื่อที่จะดูว่ามีร่องรอยการขโมยเงินไหมอะไรไหมนะคะ ไม่พบอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันมีกล้องนะคะเป็นกล้องดิจิตอลลูกสาวป้าเนี่ยแกก็เลยหยิบกล้องอันนั้นขึ้นมาดูนะคะท่านผู้ชม ป้ากับลูกสาวก็เลยเอามาเปิดดู ว่ามันเป็นเอ่อเผื่อจะมีหลักฐานอะไรนะคะ เจอหลักฐาน เจอหลักฐาน ลูกสาวป้ากับป้าแทบจะเป็นลมจับกันนะคะแต่ถ้าเป็นลมทั้งสองคนก็ไม่มีใครช่วยใครนะคะท่านผู้ชมเป็นลมไม่ได้ เปิดกล้องออกมา ทีนี้มันไม่ได้เป็นรูปภาพค่ะท่านผู้ชม มันเป็นวิดีโอวิดีโอแรกที่เปิดออกมาท่านผู้ชมนึกออกไหมเหมือนกับแบบว่าเขาตั้งเหมือนกับแบบว่าตรงนี้เป็นประตูใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นประตูใช่ไหมกล้องเนี่ยมันตั้งตรงนี้เลยตั้งตอนที่ว่าเปิดประตูออกมาเลยก็คือคุณลุงเนี่ยก็คือหำโดหำตั้งมาเลยผู้หญิงนี่สโมกร้องกันให้ลั่นห้องไปหมดเลยได้อารมณ์ทั้งสองฝ่ายร้องกันให้ลั่นเลยนะคะแล้วมันมีภาพบางภาพเนี่ยที่คุณลุงเนี่ยเขาทำอะไรเหมือนเอ่อคุณลุงเนี่ยเขาเลียใช่ไหมเขาเลียอวัยวะเพศน้องคนนั้นแหละไอ้น้องคนนั้นมันก็ถือกล้องอ่ะถือกล้องเองด้วยนะคะก็คือเห็นหมดเลยว่าลุงเลียแบบไหนเสียงดังจกจับจกฉับแบบไหนได้ยินชัดแจ๋วเลยนะคะเราก็อยากจะถามป้าว่ามันกล้องอะไรนะคะชัดจริงๆก็คือแบบทุกคนแบบตกใจมากแล้วก็เปิดไปดูอีกนะคะก็คือเขาร่วมเพศกันเนี่ยเหมือนคุณลุงเนี่ยได้อารมณ์มากไอ้คนเนี้ยไอ้ไอ้น้องคนเนี้ยกันคือเขามีอารมณ์ทางเพศร่วมกันนะคะลุงเขาก็เลยบอกว่าให้ผู้หญิงคนเนี้ยลงไปนั่งใส่หน้าคุณลุงคุณลุงก็ดูดมันเลียมันเลยนะคะก็คือป้าเนี่ยไม่ดูเลยออกจากห้องออกจากห้องเลยแต่ลูกสาวเนี่ยอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในกล้องนั้นบ้างก็เลยเปิดดูจนจบแต่ป้าเนี่ยไม่ดูเลยป้าช็อกไปเลยนะคะแล้วหลังจากที่ดูภาพวิดีโอแบบเมามันของผัวตัวเองกับผู้หญิงคนนั้นแล้วป้านอนโรงพยาบาลหนึ่งเดือนนะคะเพราะว่าช็อกเพราะว่าตกใจมือมือไม้นี่อ่อนไม่มีแรงจะทำอะไรเลยเหมือนมันเป็นซึมเศร้าเหมือนไม่อยากทำอะไรแต่ลูกสาวป้ากับป้าเนี่ยก็คือยังไม่บอกเรื่องนี้กับใครก็แค่บอกพนักงานว่าคุณป้าไม่สบายและลูกสาวป้าเนี่ยก็คือจะต้องไปทำงานเพิ่มมากขึ้นแทนคุณป้านะคะพอป้าแกพักฟื้นได้ได้เดือนนึงเนาะแกก็ป้าแกก็เลยถามลูกสาวป้าว่าแล้วมันมีอะไรอีกบ้างล่ะในวิดีโอนั้นน่ะลูกสาวป้าบอกแม่แม่ทนฟังได้เหรอป้าแกก็เลยบอกว่าเออมันเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วมันมีอะไรที่มันเป็นมันมันมีอีก ก็ภาพนั่นน่ะในวิดีโอนั่นน่ะก็คือผู้หญิงคนนั้นน่ะกับคุณลุงน่ะเขาก็มีเพศสัมพันธ์กันที่อู่ซ่อมรถนะคะแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็สโมกเก่งมากลูกคุณป้าก็เล่าเลยบอกคุณแม่เขาก็สโมกกันนะคะแล้วป้าป้านั่นน่ะก็ ก็เลียเขาก็หลงเขาก็รักเขานะคะ ก็เหมือนกับแบบว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าเออไม่ไม่ไม่เคยเจอแบบนี้ นะไม่เคยเจออย่างเงี้ยป้าแกก็บอกว่าแกไม่เคยทำเลยนะคะมีบ้างนะคะจับขงจับไข่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าทำถึงขนาดเนี้ย คุณป้าแกไม่เคยทำเลยนะแล้วคุณลุงเองเนี่ยแกก็ไม่ได้ค่อยมีเซ็กกับป้าเท่าไหร่หลังจากที่ว่าลูกเต้าโตกันหมดแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับคุณลุงเขาไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลย ลูกสาวป้าบอกว่าก็เหมือนกับแบบผู้หญิงมันก็ ผู้หญิงมันมันยังไงมันมันเข้าใจอะนะพอมีเพศสัมพันธ์กันปุ๊บเออมันก็บอกอู้ยของเธอใหญ่จังเธอทำดีจังผู้ชายมันก็เลยฮึกเหิมผู้ชายมันก็มันก็เลยเหลิงนะคะเพราะในวิดีโอนั่นน่ะ มัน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 ถ่ายหมดแล้วเขาก็ถ่ายกันเองด้วยนะคะว่าทำอะไรกันบ้างแล้วก็ถ่ายนู่นนี่นั่น ดูดนมดูดปากทำเลียอมอะไรเขาเขาถ่ายเอาไว้หมดนะคะเหมือนกับแบบว่าเหมือนผู้หญิงอะเขาถ่ายแล้วเขาก็เอาไว้ดูด้วยนะคะเราเราเราคิดเองนะไม่รู้ว่าจะโรคจิตหรือเปล่าแล้วเราคิดนะ อันนี้เราคือเราพูดเองป้าไม่ได้พูดป้าไม่ได้พูดนะแต่ปาริชาติพูดเองแม่อยู่กับเรานี่หำพับหำอ่อนนะคะ พอไปอยู่กับคนอื่นนี่หำตึงหำเด่นี่แหละผู้ชายมันเป็นซะอย่างนี้นะคะพอมันได้เจออะไรใหม่ๆมันได้เจออะไรพิสดารพิสดารมันได้เจออะไรเสียวๆมันได้เจออะไรเด็กๆเนี่ย กับคนแก่ๆเนี่ยมันไม่มีอารมณ์นะคะแต่อย่าได้ปล่อยผัวไปอย่าได้ปล่อยผู้ชายไปพอมันไปเจอแบบเนี้ยอุ้ยเธอทำให้ฉันดีจังฉันเสียวจังของเธอใหญ่จังแล้วเราอะสงสัยเราก็เลยถามว่าป้าแล้วลุงแกทำผิดขนาดนี้ เอ่อป้าทำไมไม่ฟ้องร้องล่ะเพราะว่าหนูเห็นหลายคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปหนูฟ้องร้องอย่างหนูฟ้องร้องอย่างนี้ไอ้ป้าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆป้าแกเลยอธิบายเราแบบนี้ป้าแกเลือกที่จะพูดกับคุณลุงเขาดีๆเพราะว่าตอนที่ป้าแต่งงานกับลุงเนี่ย ลุงอ่ะเขาก็ไปซื้อบ้านราคาหลายล้านนะคะที่เมืองไทยให้ให้กับป้าซึ่งเป็นเงินของคุณลุงทั้งหมดแล้วก็ที่ดินอีกสิบกว่าไร่ก็เป็นชื่อของคุณลุงรถกระบะ รถเครื่อง ก็เป็นชื่อของคุณเออก็เป็นไม่ได้เป็นชื่อของคุณลุงคือคุณลุงเนี่ยออกเงินให้ทั้งหมดนะคะแล้วก็โอนเงินให้คุณป้าผ่านทางธนาคาร แล้วร้านอาหารไทยเนี่ย ที่คุณป้าอยากทำเนี่ยคุณลุงก็ช่วยเหลือทางด้านการบัญชีช่วยเหลือช่วยเหลือทุกอย่าง เปิดร้านอาหารไทยไทยฮะก็เป็นเงินของคุณลุงนะคะแล้วเอ่อลงเอ่อ ไออู่ซ่อมรถเนี่ยก็คือไม่ได้ทำมาด้วยกันคุณลุงเขามีของเขาอยู่แล้วก็คือป้าเนี่ยก็มีแต่ได้จากลุงตลอดแต่ถามว่าป้าขยันทำงานไหมเพราะว่าก็ต้องขยันทำงานเพราะว่าเงินที่ป้าได้มาจากร้านอาหารไทยเนี่ยก็เอาไปจุนเจือช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยหมดคนนั่นก็เดือดร้อนคนนี้ก็เดือดร้อนก็คือไม่ได้จะมาช่วยอะไรกับคุณป้าเอ่อไม่ได้ช่วยไม่ใช่ช่วยอะไรในทางบ้านกับคุณลุงเลยป้าแกก็เลยคิดทบทวน แล้วอ่ะเขาก็เป็นพ่อที่ดีของลูกเขาเลี้ยงลูกอย่างดีมาโดยตลอดป้าแกก็เลยคิดคิดถึงตรงนี้ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วป้านะไม่อยากจะไปฟ้องร้องเพราะป้าไม่มีปัญญาป้าจะไปสู้อะไรเขาได้และลุงน่ะเขาทำธุรกิจทำอู่ซ่อมรถทำนู่นทำนี่อะไรมากมาย ป้าคิดว่าป้าเนี่ยจะไปฟ้องร้องเอาสมบัติเนี่ย มันเหนื่อยเปล่า ป้าแกไม่อยากได้ด้วยเพราะว่าของของลุงเขาก็มีมาอยู่แล้วบ้านที่อยู่เนี่ยที่ที่อเมริกาเนี่ยก็ของคุณลุงเขามีมาหมดแล้ว นะป้าแค่มาอาศัยทำงานทำการป้าก็เลยไม่อยากจะฟ้องร้องอะไร ทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าพูดกับคุณลุงเขาดีๆดีกว่านะ อย่าไปอย่าไปฟ้องร้องให้มันเสียเวลาเวลาแล้วถ้าเกิดคุณลุงเขาบอกว่าบ้านตรงนั้นเอ่อบ้านเอ่อทรัพย์สินที่เมืองไทยก็เป็นเงินของเขาเพราะลุงเขาเก็บหลักฐานไว้หมดป้าเลยคิดว่าคุณลุงกับเขาไม่ใช่คนโง่แล้วป้าแกก็รู้ว่าแกรู้จักนิสัยของคุณลุงดีเอ่อพอหลังจากที่คุณป้าน่ะเขาคุยกับคุณลุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ลุงเนี่ย เขาก็เขาก็รู้สึกเสียใจเนาะ แต่ป้าเนี่ยยังยืนยันคำเดิมว่า อยากจะไปอยู่เมืองไทย แต่ลุงน่ะแกบอกว่าเธอไปอยู่เมืองไทยได้นะแต่ฉันไม่หย่าหรอกเพราะเธออาจจะมีสิทธิสิทธิอะไรหลายๆอย่าง อยู่ที่ประเทศอเมริกาฉันก็ไม่อยากให้เธอเสียตรงนั้นไปแล้วเธอก็เป็นแม่ของลูก แล้วป้าแกก็ป้าแกไม่พูดถึงผู้หญิงคนนั้นเลยนะ ไม่เอ่ยชื่อผู้หญิงคนนั้นเลย แล้วลุงแกบอกว่าทรัพย์สินอะไรที่เมืองไทยที่ฉันซื้อให้เธอ เราก็จะไม่มีการที่จะมาเอาคืนหรืออะไรทั้งนั้น ฉันไม่เซ็นใบหย่าให้เธอแต่ถ้าเธออยากจะกลับไปอยู่เมืองไทย เธอก็ไปอยู่เมืองไทย และฉันก็จะส่งเงินเดือนให้เธอเพราะถือว่าฉันทำผิดต่อเธอฉันจะส่งเงินให้เธอใช้ทุกเดือนถือว่าเธอไปพักผ่อนเพราะเธอก็อายุมากแล้ว เธอเอ่อกิจการที่ร้านเนี่ยจะให้ลูกดูแลก็ให้ลูกดูแล แต่ถ้าเธอคิดถึงลูกเมื่อไหร่เธอก็สามารถมาหาลูกได้ทุกเมื่อ ป้าแกก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันจะไปเลยได้ไหมสิ้นปีนี้ ลุงบอกว่าเธอจะไปเมื่อไหร่ก็ได้แล้วลุงจะซื้อตั๋วให้ แต่ถ้าเกิดอยากมาเมื่อไหร่ก็มาแต่หย่าน่ะก็คือลุงเขาไม่หย่านะคะแล้วก่อนที่คุณป้าเนี่ยแกจะเดินทางไปเมืองไทยแกก็สั่งลูกสาวไว้ว่า มีอะไรก็ให้พูดกับพ่อเขาดีๆอย่าไปตะคอก มีอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นก็คือให้อดทน และไม่ต้องไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไม่ต้องไล่ให้ผู้หญิงคนนั้นออกจากบ้าน ไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไปทำอะไรเขา ก็คือลูกสาวป้าเนี่ยก็คือให้อยู่ แล้วถ้า ป้าเนี่ยแกบอกว่าถ้าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ให้ลูกสาวแกเงียบ แล้วถ้าจะมีอะไรที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้จะต้องให้ป้าป๊าเป็นคนพูดเองเพราะถ้าป้าป๊าเป็นคนพูดเองจัดการเอง มันดีกว่าดีกว่าเอ่อเราเป็นลูกเราจะไปขึ้นเสียงใส่พ่ออย่าทำพ่อป้าเขาไม่ชอบป้าแกก็สอนลูกป้าลูกป้าแกก็เชื่อนะคะไม่ว่าจะยังไงก็คือไม่พูดถึงผู้หญิงคนนั้นเลยเข้าบ้านมาก็กินข้าวกินอะไรกันก็คุยกันตามภาษาพ่อลูกนะคะก็คือไม่พูดถึงผู้หญิงคนนั้นไม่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 เอ่ยก็คือจบก็คือให้มันจบไปนะคะ แล้วหลังนั้นหลังจากนั้นเนาะ ก็คือผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบห้าเนี่ยที่ดีที่นอนแล้วก็มีเพศสัมพันธ์คุณลุงเนี่ย ทะเลาะกับคุณลุง ลั่นอู่ต่อรถไปหมดเลยทะเลาะกันด่ากัน fuck มึง fuck you ก็ fuck กันไปก็ fuck กันมา จนกระทั่ง เกิดคำพูดนะคะ แล้วดังเลยค่ะดังทั่วอู่ต่อเอ่ออู่ซ่อมรถเลยทีนี้มันก็ดังมาจากผู้หญิงคนเนี้ยมันเก็บสันดานของมันเอาไว้ไม่อยู่ก็คือคนเนี่ยมันมันเก็บเอาไว้ไม่อยู่ ก็ลุงเขาไม่ยอมหย่ากับป้าร้านอาหารก็ให้ลูกสาวเป็นคนดูแลคือตัวเองอะทำแค่หน้าที่สโมกแค่นั้นเลยนะคะ ก็คือเป็นได้แค่ เป็นได้แค่นั้นชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ อะไรอะไรเนี่ยเขาก็ยังให้คุณป้าเหมือนเดิมคุณป้านี่สบายไปเลยนะคะ ก็ตัวเองก็ทนไม่ไหวแล้วไม่ไปทำงานลูกสาวป้าก็ไม่จ่ายเงินเดือน ลูกสาวป้าบอกว่าก็ไม่ได้มาทำงาน ก็ก็คือไม่ได้เงินเดือนก็ไม่จ่ายเงินเดือนจะไปใช้หาเงินที่ไหนก็ช่างนะคะ แล้วคุณลุงเนี่ยแกก็เป็นคนที่ขยันแกมีอะไรแกก็มีด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดว่าป้าย้ายไปจากเมืองไทยแล้วตัวเองจะมานอนกินเงินสบายมันไม่ใช่นะคะทะเลาะกันวุ่นวายแล้วก็ไม่ได้ให้เกียรติคุณลุงเลย ลุงแกก็เลยโมโหก็ด่ากันด่ากันลั่นเลยนะ เมียกูยังไม่กล้ากับกูเลยเมียกูแต่งงานกับกูมาสามสิบสี่สิบปีเนี่ยยังไม่เคยมาขึ้นเสียงกับกูยังไม่เคยมา fuck you fuck you อย่างนี้มึงเป็นใคร มึงออกไปเลยมึงไม่ต้องมาไม่ต้องมาเหยียบที่นี่ ไม่ต้องมาอีกลูกกูนี่แท้ๆเนี่ยยังไม่มาขึ้นเสียงกับกูไม่มีใครในบ้านมาขึ้นเสียงกับกูมึงเป็นใครมึงจะมาขึ้นเสียง กูเบื่อมึงแล้ว กูไม่อยากได้มึงแล้วมึงจะไปไหนมึงก็ไป ปีนึงแล้วกูพอแล้วกูอิ่ม ลุงแกพูดอย่างนี้โอ้โห เรื่องมันก็กระจายไปใหญ่นึกคนนั้นก็อยากพูดคนนี้ก็อยากเมานะเมากันไปเมากันไป ทีนี้เรื่องแตกสิคะท่านผู้ชมจะเอาหน้าไปไว้ตรงไหนล่ะ จะเอาหน้าไปไว้ตรงไหนมันเอาหน้าไปไว้ตรงไหนไม่ได้ที่นี่พนักงานในร้านเนี่ยเขาก็รู้เลยนะคะว่าอีสายบุญเนี่ย ไปสโมกลุงไปนอนกับลุง นอนไปทั่วเลยทีนี้มันก็เป็นเรื่องมันก็แตกใช่ไหมตัวเขาก็จะอยู่ได้ยังไงล่ะ ลูกสาวป้านะอุตส่าห์ให้ไปอยู่ข้างบ้านเอ่อเอ่อช่วยเหลือให้ไปอยู่ไม่มีบ้านเช่าอยู่ใช่ไหมก็ไปอยู่ข้างล่างบ้านเขาก็ให้อยู่เช่าถูกๆด้วย อยู่ไม่ได้นะคะไม่มีใครคุยกับมัน พนักงานทำงานก็ไม่มีใครคุยกับมันไอ้พวกอู่ซ่อมรถมันก็มองกันเลิกๆลักๆนะคะไม่มีใครคุยไม่มีใครอยากได้นะคะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันน่ากลัวไหมล่ะ ก็ตกลง อยู่ไม่ได้ ลาออกค่ะ ลาออกแล้วก็ก็ลูกสาวป้าก็ไม่ได้ให้เงินเดือนด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำงานก็ไม่จ่ายเงินเจ้าคิดว่าจะมาสุขสบายหลังจากที่ป้าย้ายออกไปแล้วไม่ใช่นะคะ <laughs> แล้วเราอ่ะ <laughs> อย่าหาว่าเราไม่มีมารยาทเลยนะเราก็ยังแซวป้านะ ป้าขนาดเขากระโดดขึ้นคร่อมคุณลุงขนาดเขาสโมกลุงขนาดนั้นน่ะเขายังลุงเขายังไม่อยากลุงเขายังไม่อยากกับป้าเลยแสดงว่าเขาไม่มีน้ำยานะป้าป้าก็เลยหัวเราะป้าก็เลยบอกว่าป้าก็ไม่รู้จิตใจเขาหรอกว่าทำไมเขาถึงไม่หย่าป้าก็คิดอยู่ว่าทำให้ถึงขนาดนั้นน่ะ ป้าน่ะคงกระเด็นออกนอกบ้านแน่นอน เราจบแล้วนะคะเรื่องเล่าของเรานะคะก็เรียกได้ว่าเรื่องของคุณป้าเนี่ยนะ ก็คือสโมกจนปากเปื่อยแต่ไม่ได้อะไรนะคะได้มาซึ่งความอับอายนะคะส่วนคุณป้าเนี่ยแกอยู่กับคุณลุงมานานหลายสิบปีแกก็รู้ว่าคุณลุงเป็นนิสัยแบบไหนแกก็สงบสติอารมณ์แกก็พูดดีๆแกไม่ไปด่าหรือว่าแกไม่ไปส่งเสียงโอ้โหถ้าเป็นปริชาติเนี่ยนะป้าคิดว่าคงโวยวายแล้วก็ก็คงโดนผู้ชายต่อยนะคะแต่คุณป้าเนี่ยแกรู้จักคิดแล้วก็รู้จักระงับสติอารมณ์ตัวเองแล้วก็คิดว่าเออลุงเขาลุงเขาผิดแค่ครั้งเดียวนะคะป้าเขาก็บอกแล้วว่าไอ้ป้าเอ้ยเขาทำผิดในชีวิตป้าเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียว นะ แล้วเรื่องดีๆที่เขามีให้ป้านะมีเยอะแยะ ทั้งบ้านทั้งช่องทั้งลูกหลานบอกว่าเออวัวตายควายเจ็บไม่มีเงินซื้อปุ๋ยซื้อข้าวลุงแกก็ช่วยนะคะแล้วแกก็เป็นพ่อที่ดีของลูกมาตลอดลูกจะอยากได้รถได้อะไรลุงแกก็ซื้อให้นะคะ ป้าเนี่ยแกก็เลยบอกว่าผิดแค่ครั้งเดียวเนี่ยป้าก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็พูดกับลุงแกดีๆนะคะ ก็เรียกว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนะคะเอ่อถึงสโมกเก่งถึงอะไรเก่งก็จริงแต่ไม่รู้จักนิสัยคุณลุงเนี่ยก็ปิวก็กระเด็นไปนะคะแล้วจบแล้วนะคะเรื่องเล่าของเรานะคะเราก็เอ่อ คนไหนที่สายบุญแล้วก็ไม่ไม่อยากยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะคะ ก็ข้ามคลิปของเราไปได้เลยนะคะ ก็ต้องไปดูรายการสัตว์โลกน่ารักหรือธรรมะจรรโลงใจนะคะ ช่องเมียฝรั่งมันก็เป็นเยี่ยงนี้แหละค่ะ ตัวเราเองเนี่ยเราก็เป็นคนที่ ชอบฟังแล้วก็ชอบดูนะคะ ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยกว่าจะมาเป็นเมียฝรั่งเนี่ย มันมีชีวิตมันมีกระบวนการยังไงกันบ้างนะคะ ส่วน คลิปวิดีโอที่ทำหลอกลวงขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยดูนะคะ เพราะว่าเราเราก็อยู่ต่างประเทศนะคะ เราจะรู้ว่าโอ้ชีวิตคนต่างประเทศอะเขาเป็นยังไง เราก็จะดูจากชีวิตที่มันเป็นจริง ๆนะคะ ไม่ใช่ชีวิตที่มันโอ้โหเราวาดฝันไว้ว่าเราจะนั่งเครื่องบินเจ็ตเราจะต้องมีคนมาเลี้ยงดูปูเสือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ เราต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ